สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ทุกคน สมองสุวรรณ พบปะกับช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันจักไผเป็นเจ้าภาพพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ซ้ำ อยู่วัดบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย แจกน้ำแจกใน พุ้น ลูกชายน่ะกินบ่หยุดเลย
เอาเด้อ เนาะ ลูกหลานบ้านเฮา ภายเหนืออยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้อง พากันลงมา เพิ่นกำลังแจกจ่ายเนาะ เด็กเล็กเด็กแดงหลายได้บ้านเฮาเนาะ พากันลงมาเอาเด้อลูกหลาน เพิ่นกำลังแจกเนาะ แล้วก็อยากแจ้งการตื่นเด้อพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับงัวควายบ้านเฮา คือว่าตกมาฮอดนี่นะ
เอาน้ำแดงกับน้ำโค้กมาไว้ให้ท้ายรถอีปู่พี่น้องเอ้ย มีฮอดดอกไม้ดอกตอก เพิ่นเฮ็ดพาข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดพาข้าว เอาน้ำแดงกับน้ำโค้กมาไว้ให้อีปู่พี่น้อง ป๊าดโธ่ วุ่นวายกันพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่ แม่แทน แม่ใหญ่ กาแฟ กาแฟ กาแฟมาเถาะ โอเค
โอ้ย ทันคืน ขึ้นแล้วนี่นะนี่ ท้อง ท้องเอ้ย เอาก็ท้องเฮ้ย จะสิว่าได้ซะ ได้เดือนปลายแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าพาเอาเด้อนวลเด้อ
ผู้แลเดือน 4 เดือน 5 ผู้แล เดือน 2 เดือน 3 เนาะ สิประมาณนี้แหละ
ตกใจ
พอดีเกี่ยวปั๊บเกี่ยวเขาแล้วนะ
ตกใจว่ะ ตกใจว่ะ
เอาตัวใด ตัวใด
ได้แล้วแม่ใหญ่นะ น้ำแดงน่ะ
เอาโอวัลตินอยากได้มาให้ลูกอยู่นา อันนี้ก็บ่กินดอก เอาไว้ให้หลานอยู่นา บ่แม่นลูกดอกหลาน
แพงมานะ กินเจ้าของก่อน ร้านน่ะ
หลานซะก่อน กินให้เขาใหญ่ไวๆ เฮาได้กินหลายแล้ว
กินช่องเจ้า
หลายอยู่
โพดโพหลายยาย
เอาไหมยาย
โพดโพหลาย
ผู้พาอัดอยู่ผู้ นั่น
อยู่บ่
โอ้ มันคือกัน
ไปโอวัลติน ไปจ้ายัง
โอวัลตินนี่แซ่บ
อันนี้เอายัง
กำลังวุ่นวายกันพี่น้องเอ้ย เด้นี่น่ะ อ้าว ถือน้ำเขีย ถือน้ำแดงบ่บาดนี่ โอ้ย ตายเลย ถือเอาลูกหลาน ถือเอา ไปถือเมื่อ ถือมาหาแม่ใหญ่เด้อ เอามือให้แม่ใหญ่เด้อ เอามือให้แม่ใหญ่เด้อ ไปถือมือเฮือนเด้อ ไปถือมือ ถือมือ รถใหญ่ปู รถใหญ่ปู รถใหญ่ปูฮิป เด้นะให้เอือทินพาร้อยทินด้วยพาน้องเอาเมื่อไหวแน่ ไปเอามือไว้ให้น้องแน่ ให้เอือทินเอามือไว้ให้ลูก เออให้เอือทินเอามือไว้มือไว้กับเอือทินเด้อ คุณพี่น้องเอ้ย
อีกันมา เหมือนเครื่องเหมือนเครื่องแค่แล้วว่า
ยายปุ้งพี่น้องเอ้ย เอกเบิ่งแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังบ่ฮู้
อ้าว
ยังบ่ได้เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่ง
ใจเส้นแข็งน่ะ
เอาตัวใดตัวใดเบิ้ลเอาตัวใด
เข้าไปเอาไว้ไว้
ว่ายว่ายไปอยู่ไป
นี่บอกกระเทยน้อยนะ บอกแม่นอยู่ ฮะแม่นหรือบ่แม่น ฮะ บอกเกิบคือบ่ใส่เมื่อวานนี่ไปดำนารับจ้างอีกบ่เมื่อวานนี่ ไป มือก่อนมือก่อนเด้ ไปสองมื้อ อืม
เอาตัวใดเบิ้ล เอาน้ำตัวนี้ ไม่ได้เอาน้ำยัง ฮะ
โอ้ถ่ายจะฮะ ถ่ายจะฮะ
เอาน้ำยังไม่ได้นะ
แกงแน่ ละลายเสร็จแล้วกาแฟ บ่ได้เดี๋ยวไล่ให้ปวกนะ
มาขอกินแน่ มันเบิดเลยนี่มันเบิดเลยนี่
เบิดแล้วกาแฟเดิน เอามา ตัวนี้มาเบิดเอาโลดตัวนี้มาเบิด
เอา
เราให้ไปกวนเลยเอา
เอามามานี่
เอา
นี่
ยัง
เอาไป นั่นทอน
เฮ้ย หาแต่แม่
หน่อย ได้พามาเลยฮะ โอนตีนเลยนี่เลยของเฮาลูกกาแฟจังหยอก กาแฟโรนตีน
ไปพากันไปสปา
ไปสวรรค์
ไปขี่รถจักรขี่รถจักรมันไป
โอนตีน
ทาง ปลาคือขึ้นไปสวยแท้
แม่นะ
อืม
นี่นะ มาส่งให้เอื้อกูกินแหน่กินหยังก็บ่ได้กินน้ำหมู
แพงเลยนะ
แพงนะสองถุงสองจอกเลย
โอ้ยอันนั้นแดงนะมันยังไม่กินกันนะ
บ่โอนตีนเนี่ยมันแห้งนี่ อันลมบ่อยากให้กินปานไหน
เอา
นี่
อารมณ์ก็พอเขาไปให้กินดอก
นี่กินกินฮอดยายจ่อย
เขามาให้มันกินเอง
บ่แล้วบ่บัดทีมงาน
ใช้ถุงยางได้ถุงยางอยู่รถผู้ลุง
ใหญ่แน่น่ะ
แจกแกเช้าผู้นี่
มันแซ่บแบบกู
กันมันบ่แซ่บเลย
ใครก็เฮ็ดกินมันก็ ไปเอาส่งโอนกินนั่นก่อนเนาะ ลืมสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง อันนี้เรื่องอาหารก็แจก
สลูสลูมาเอิญ ให้เอา เท่ก็ได้
เอาหยัง เอาหยังลูก
น้ำแข็งน้ำแข็ง
แข็งเขายังร้ายเลยพี่
เฮ้ยขอบใจเด้อ โดยพอแล้ว มันประสดมึงด่าเอ้ย มึงบ่ได้ขายซ้ำมือสีชมพูนี่ของใครแก้วนี่ เขากินกาแฟก็มึงบ่ได้ขายซ้ำมือ ตักมาตักมา ของไผอันนั้นน่ะสู้ของไผสู้ตัวนี้น่ะดาวดาว จับเหียนกาแฟกาแฟเฮ้ยแทนเลยเฮ้ย
ทีมงานฮอป
มีชมพูนี่ของ
ท่าเรือทีมงาน
เขากินแล้ว
ที่ท่าเรือทีมงาน
เอาตัวนี้แก้วเลยเดียว
มันขาดมันใหญ่มันใหญ่มันขาดมันขาดไปเขาฉีกเลย เขาฉีกน้ำแข็งเขาฉีก
น้ำนี่เอาน้ำนี่
มื้อนี้นะเนี่ยสิบ่ได้ไปทางใดก็แต่แค่แข้งแถวขานี่เบิ่งนี่นะ
ยังกับบ่หลายดอก
แข็งจอ
โอ้ย
อหลอดพอเด้อให้พอเอาก็ได้อาจจะไปเอาหลอดมาเพิ่มนะ
มามาดูพี่น้อง อันอีเจ้น่ะมันมาจอกนี้
จากการการเหรอ
เลยมาเอาอีก
เดี๋ยวแม่อ่านเพิ่นเอาไว้ให้เดี๋ยวแม่จะส่งให้
เอาเอาแม่ใหญ่เอาเอาเอาแม่ใหญ่
พอเลย พอแล้วเราพอแล้ว แม่ก็บ่ได้กินกาแฟปะนั่นนะ
มา
มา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 
อันเจ้าก็กินกาแฟบ่แม่ใหญ่
ลาไข่ละมา
ลูกไฟแล้วมากันยังหนาแน่นอนตี
เด้อมั่วเด้อมาพามัน
มึงเป็นหยัง
หลังจากมาแต่โรงทานพี่น้องเอ้ย กะไผกะเขียวกุ้มกองอยู่ พากันเมือ เมือกับน้องเอิญแน่พี่น้อง เมือกับน้องเอิญ กับได้อันน้ำเนาะ น้ำ แล้วก็ขนมข้าวต้มเนาะ แต่ว่าแม่น้องแทนก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพเนาะ เห็นแต่ย่าแทกเพิ่นกับเฒ่าแม่เพิ่นมาเมื่อวาน เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟัง เพิ่นว่าเมือโลดเพิ่นว่า แม่น้องแทนก็เลยพากันเมือซะกับน้องเอิญ น้องเอิญก็ผู้ เพิ่นเผากล้าอยู่ อันที่ แต่ว่ามันบังกอไฟพี่น้องเอ้ย มันบังกอไผ่ กล้าเพิ่นก็เริ่มเขียวเริ่มหยังแล้วบ่จัก กล้าเพิ่นนะ บังกอไผ่ก็อยู่ไกลกันเติบ ไผก็ไถหดนาแหละ ไถหดนาใกล้เริ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ทางบ้านแม่น้องแทนกล้ายาวแล้ว รอแต่ฝนพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกะช่วงนี้เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กะถ้าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย